มาเบิ่งนะจ้าแม่พรสิเอามะกรูด มาสระผมจ้า
ย้อน ครับผม
มาสระผมจ้า
ย้อนหลังไป50 ปี40 ปี
แต่สมัยพ่อแม่โบราณเพิ่นเอามะกรูดสดๆจ้า จากย่างไฟ อันนี้คือน้ำซาวขาวเด้อจ้าน้ำมวกเย็นน้ำใสๆมันออกก่อนจ้า แล้วก็เอาแต่น้ำข้นๆมันเด้อจ้า อันนี้คือใบมีเด้อจ้า ใบมีสมัยโบราณเพิ่นก็ใส่ใบมีเฮาก็สีตัวนี้ออกเด้อจ้า สีก้านเพิ่นออกกลางใหญ่เพิ่น อันนี้เฮาก็สิมา คั่นนะจ้า แม่พรสิมักผม อันนี้ทำให้ผมเงาจ้าผมดำ อันนี้เฮาก็สิยองก่อนเด้อจ้าบัดนี้ก็ปาดมะกรูดลงไปน้ำจ้า แม่พรบ่ได้เผาแม่พร ใส่เวลา เฮ็ดสบายสบายบ่ต้องมายุ่งยาก ผิวมะกรูดทำให้ผมเงาด้วยจ้า บางคนก็ใส่ ข้างในมันก็ได้จ้า บางคนก็บ่ใส่ก็ได้จ้าใส่ก็ใส่นิดน้อยๆจ้า เดียวจ้า นะจ้าแม่พรสิคั่นนะจ้าเอาน้ำซาวขาวเฮานี่แหละใส่ แล้วก็ใส่น้ำตามไปจักหน่อยย่านมันบ่ทั่วหัวจ้า แม่พรสิคั่นนะจ้า เฮ็ดให้ผมเงาผมดำนะจ้า ใบมี ตามพื้นบ้านเฮานี่ล่ะ บ้านไผก็สิมีจ้าไผที่ฮู้จักใบมี ตามริมรั้วก็มีจ้า เฮาบ่ปั่นเฮาใส่คั่นเอาเฮาสาแต่ละมื้อแต่ละมื้อจ้า มันสิเป็นอย่างเด้อจ้า กับน้ำมวกเด้อจ้า น้ำซาวข้าว อันใดเฮาก็เฮ็ดโบราณนี่แหละ ถิ่มโบราณนี่บ่ได้ ผมเพิ่นก็สิกระด้างแข็งแล้วเพิ่นสาได้ซ่า อันนี้เฮาสาพื้นๆบ้านโบราณโบราณเฮานี่จ้ะ แม่พรบ่ได้เอาดอกอัญชันมาใส่นำจ้ะ มีหลายวิธีจ้ะ ใส่ดอกอัญชันก็ได้ ก็สิออกมาแนวนี้แหละจ้ะ มันคั้นมันก็สินานออกเนี่ยจ้า มันสดเด้อจ้า คั้นแล้วบัดนี้ แม่พรก็สิหมักซะก่อนจ้า นี่ละ นี่แหละ เอาอันนี้แหละจ้า น้ำมันออกมา มันก็สิได้แบบนี้แหละจ้ะ น้ำมะกรูดกับน้ำข้าวหม่าเด้อจ้า น้ำซาวข้าว นี่อันสดๆเลยจ้ะ สดๆนี่สิคักกว่าจ้า เดี๋ยวแม่พรสิหมักให้เบิ่งนะจ้า มีโรงงานแล้วเนาะ อยู่บ้านนอกจ้ะ ไกลร้านค้า โบราณเพิ่นสิเฮ็ดแนวนี้แหละจ้ะ บัดเพิ่นสิไปงานไปการไปเอาบุญ เพิ่นก็สิเอาใบมะกรูด เอาใบหมี่กับใบมะกรูดจ้า เด้อแม่พรสิสาให้เบิ่งหมักผมจ้า เนี่ยจ้า เสียดายเลย นี่จ้ะ มักให้มันทั่วจ้าจ้า สระผมนี่ เฮานี่สิกองก้นกุจูกุจอดเด้อจ้ะ เพิ่นถือกน้ำมะกรูดกันไรมี ผมกระดำเด้อจ้าเหลื่อมเป็นเงาจ้ะ จะเฝ้าล่างออกง่ายเด้อจ้า กะประมาณผมแห้งแหละชั่วโมงกว่าๆจ้ะ นี่คือใบมีสดๆเด้อจ้ะ กะว่าผมแห้ง เอาอันที่ครอบผมพยางนะมาครอบไว้เด้อจ้าให้มันแห้ง เขาเป็นการอบไปในตัวเด้อจ้า จะไปล่างออกจ้า แล้วเลยเด้อจ้ามักไว้เด้อจ้ามีแค่นี้ละจ้า อย่าลืมเด้อเบิงแม่พรไปเรื่อยๆอย่าลืมเป็นเพื่อนกดไลค์กดแชร์ให้แม่พรเด้อจ้า อันนี้คือผิวมะกรูดสดๆจ้ะกับใบมีกับน้ำมวกเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ